พระเคราะห์โคจรต้องกัน ดาวมฤตยูจร ดาวมฤตยูจรต้องลัคน์ 1. ระวังสุขภาพทรุดโทรม 2. ไปเที่ยวยังที่แปลกๆ 3. ไปงานศพ เข้าวัดเข้าวา ดาวมฤตยูจรถึงดาวอาทิตย์กำเนิด 1. จะพลัดที่อยู่ไปยังต่างแดน หรือไปยังประเทศไกล 2. ระวังสุขภาพทรุดโทรม จะเจ็บไข้ 3. ไปเที่ยวยังเมืองโบราณ 4. จะมีเรื่องกระทบกระเทือนใจอย่างแรง 5. เกิดการทะเลาะวิวาท ดาวมฤตยูจรถึงดาวจันทร์กำเนิด 1. สุขภาพจะทรุดโทรมอย่างหนัก 2. ได้ติดต่อกับชาวต่างประเทศ 3. ได้ขึ้นไปยังอาคารสถานที่หรูหรา 4. ไปชมที่ต่างๆ ที่แปลกๆ 5. เที่ยวทางน้ำ จะเจ็บไข้ ดาวมฤตยูจรถึงดาวอังคารกำเนิด 1. ระวังอุบัติเหตุ สุขภาพทรุดโทรมอย่างหนัก 2. จะมีเหตุเดือดร้อนเกี่ยวกับบริวาร และลูกเมีย 3. ระวังฟืนไฟ ไฟจะไหม้ 4. มีเรื่องตื่นเต้น เรื่องน่าสยดสยอง 5. เที่ยวทางน้ำจะเจ็บไข้ ดาวมฤตยูจรถึงดาวพุธกำเนิด 1. จะยกย้ายที่อยู่ 2. จะเดินทาง 3. จะมีเหตุเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอย่างกระทันหัน 4. ได้โคจรไปยามวิกาล 5. ได้ไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ แปลกตาแปลกใจ ดาวมฤตยูจรถึงดาวพฤหัสบดีกำเนิด 1. ได้สัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้เข้าไปในวัด 2. ได้ไปสถานที่น่ากลัวและวังเวง 3. จะประสบอุบัติเหตุ จะเจ็บอย่างกระทันหัน ดาวมฤตยูจรถึงดาวศุกร์กำเนิด 1. จะมีเหตุอาเพศ 2. ได้เข้าป่าเข้าสวน 3. จะได้รับข่าวร้าย ดาวมฤตยูจรถึงดาวเสาร์กำเนิด 1. ระวังเจ็บตัว อุบัติเหตุ จะเจ็บหนัก 2. ได้รับข่าวร้าย ได้ไปเยี่ยมคนป่วย ไปงานศพ 3. ได้พบคนเก่าๆ พบญาติพี่น้อง 4. ข้าวของเสียหาย จะถูกโจรกรรม ดาวมฤตยูจรถึงดาวราหูกำเนิด 1. มีเรื่องกลุ้มใจ 2. ขัดสนการเงิน จะถูกทวงหนี้ 3. บุตรและบริวารจะทำให้เดือดร้อนหรือเจ็บไข้ ดาวมฤตยูจรถึงดาวเกตุกำเนิด 1. ได้ไปยังเมืองโบราณ วัดโบราณ ได้อ่านหนังสือเก่า หรือชมภาพยนตร์เก่าๆ ดาวมฤตยูจรถึงดาวมฤตยูกำเนิด 1. ระวังสุขภาพ 2. ได้ไปยังที่น่ากลัว ป่าช้า วัดร้าง ปราสาทเก่าแก่ 3. ได้ขึ้นไปที่สูงสูงน่ากลัว หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ